เซเว่นครับ จากรีสอร์ทสปอร์ตแอนด์เลขาดิว ไปรับ ของที่ระลึกครับจากทางด้านน้องแบงค์โนรี น้องชายของเกตโนรีครับนี่ฮะ เบอร์77โอ้ดี
ข้างหน้าข้างหน้า
และณโอกาสนี้ครับ ประตูยอดเยี่ยมในทัวร์นาเมนต์ที่คุณรอคอยครับเรียนเชิญกับคุณพ่อทวีศักดิ์ นักเตะไม่ใช่ประตูยอดเยี่ยมในทัวร์นาเมนต์ครับ เขาเรียกว่า super keeper goalkeeper เนี่ยครับได้แก่ ถังหูลู่ มอบเงินรางวัลนะครับมีการ1,000 บาท ถังหูลู่ มีเพื่อนโหมีเพื่อนโห นะฮะก็ขอบคุณคุณพ่อทวีศักดิ์ครับมอบให้กับถังหูลู่ ขอเสียงตบมือให้กับถังหูลู่ วันนี้ปล่อยให้เพื่อนหลายดอกเหลือเกิน ทัวร์นาเมนต์โนรีบาเดนลีกรองชนะเลิศอันดับ2ได้แก่ ทีมไดโฟโกเทกายา จะได้เงิน ไม่มีถ้วยรางวัลนะครับมีเงินปลอบใจครับ 2,000 บาทครับน้องพลครับเป็นตัวแทนของทางด้าน ไดโฟกุเทกายาครับไดโฟกุนี่ก็เป็นสินค้ามือสองนะครับจากญี่ปุ่น ก็ไปช้อปปิ้งกันได้ครับใกล้ๆกับสากิคาแก ทัวร์นาเมนต์โนรีบาดาลีกเอายินดีต้อนรับกับได้แก่
ดีครับเดี๋ยวแป๊บนึง
อีโซสบอร์ตแอเลคาเดีย นี่นะฮะก็จะมอบเงินรางวัลนะครับปลอบใจ 4,000 บาท ไม่มีเครื่องดื่มที่มีฤทธิ์แอลกอฮอล์ประกอบการสนทนาใดๆทั้งสิ้น แต่ว่าลองต้าตอนนี้ก็จะไม่รู้ว่าจะมอบรางวัลให้ใครฮะ นะขอบคุณกับคุณพ่อทวีศักดิ์โนรี แล้วก็น้องแบงค์โนรีด้วยนะครับ ที่เป็นเกียรติมอบรางวัลในครั้งนี้ครับใน โนรีบาดาลลีกถือว่า
แป๊บนึงเดี๋ยว
ทำให้พวกเราได้มาเจอกันทำให้พวกเราได้ออกกำลังกายทำให้พวกเรารู้แพ้รู้ชนะแล้วก็ชัยชนะมาก
เชิญเจ๊ด้านนี้หน่อยฮะคุณพ่อเชิญตรงนี้ครับ
นะ ลองตามมานะครับที่เดินทางจากกทบมา
ก็ ฝากพี่ผู้จัดการอัดคลิปด้วย ก็นำเรียนพี่เพื่อนน้อง ที่รักในกีฬาฟุตบอลทุกคนนะครับ ก็ <coughs> มัน ผมใช้คำพูดคำนี้เสมอคือบุญสัมพันธ์นะครับ บุญสัมพันธ์เนี่ยมันจะความหมายลึกซึ้งกับผูกพันกันด้วยวันเวลาระยะทางของใจและก็ระยะทางของการกระทำนะครับ ก็เก๋นี่เขาก็ทำธุรกิจส่วนตัวหลากหลาย แต่ว่า ด้วยใจที่อยากให้เห็นจังหวัดมุกดาหารพัฒนาแม้จะเป็นมิติเล็กๆนะครับ คือพื้นฐานของเก๋และคุณพ่อเนี่ยดี คุณพ่อเป็นนักดนตรีด้วยนะครับ ก็มันก็เลยหลากหลายหลายอย่าง ก็เป็นถือว่าเป็นบุคลากรที่มี ปูชนียบุคคลในด้านดนตรีทั้งสองท่านก่อนอื่นได้ปรบมือให้ด้านนี้ครับ
ขอเสียงตบมือหน่อยครับ
ก็ใครไม่รู้จักน้าเก๋โนรีนี่มันเป็นไปไม่ได้
ให้กับ
<laughs> สำหรับคนมุกดาหารนะครับ
ครับผม
ศาสตร์ทางด้านดนตรีนี่ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว แต่ทีนี้พอมามิติกีฬาเขาก็มิติการพัฒนาก็เขาก็ ชอบกีฬาฟุตบอลโดยส่วนตัวอยู่แล้วนะครับ แล้วส่วนหนึ่งก็ อยากเห็นมุกดาหารเราเนี่ยแม้เป็นจังหวัดที่ มีจำนวนสสเพียงแค่2ท่าน แต่ว่าจำนวนประชากรมา 370,000 แต่หนึ่งในนั้นกีฬาครับแพ้ชนะก็เป็นเรื่องเกมกีฬา แต่วิถีชีวิตก็ให้กำลังใจกันไป ก็ สำหรับรายการนี้ต้องขอบอกว่าเนี่ยคำว่าโนรีบาดาลก็คือเป็นธุรกิจส่วนหนึ่งของน้องเขา ก็ทำธุรกิจ ทางเจาะบาดาลด้วย ใครอยากเจาะบาดาลก็ใช้บริการได้นะครับ ยินดีเจาะไหมนะ เจาะน้ำไม่ออกเก๋ไม่คิดตังค์ <laughs> นะครับเอาเก๋พูดได้หน่อยเพราะว่ามันจะออกสื่อนะครับ เดี๋ยวพี่ผู้จัดการจะตัดต่อขอเชิญคุณพ่อหรือเก๋ก็ได้ฮะ
เดี๋ยวให้คุณพ่อกล่าวกันเลยก่อน
ครับก็ขอบคุณนักกีฬา ทุกคนนะครับ ปกติแล้วผมก็แต่ก่อนก็เป็นนักฟุตบอลเหมือนกัน อาวุโสของมุกดาหาร 50 ปี 60 ปียังเตะบอลอยู่ แต่ตอนนี้มัน 76 แล้วไม่ไหว แต่น้องแบงค์ นี่เขามีเครื่องเสียงด้วยครับ อันนี้เขาโปรโมทหน่อย เครื่องเสียงระดับ <laughs> แล้วก็เป็นวงโนรีเป็นมือสีไวโอลินผู้จะเคยเห็น ส่วนพี่ชายก็ ร้องด้วยเล่นด้วย วันนี้ผมภูมิใจนะครับ ที่รู้จักกับ ท่าน ก็มานานพอสมควร ท่านก็ผมดีใจ ที่มารักกับเก๋ก็เหมือนคนครอบครัวเดียวกัน วันนี้ บางคนอาจจะว่าโอ้ พี่เก๋โนรีส่งเอง เอาเงินเอง <laughs> ก็ไม่ว่ากันนะครับ อันนี้ก็ นักกีฬาก็เล่นเต็มที่ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ขอขอบคุณมากครับ
ขอเสียงตบมือให้คุณพ่อทวีศักดิ์นะครับ
ครับนี่นะครับความในใจ
ทวีศักดิ์โนรี
ก็เมื่อกี้น้องๆมันถามว่ามีรางวัลพิเศษอะไรก็มีทีมที่0แต้มด้วย แล้วมีทีมรองบ๊วยก็ถือว่ามีใจมาแข่งขันก็สู้เต็มที่นะครับ เพราะนอกรอบก็มีการเดิมพันระหว่างทีมเด็กสนามกลางบีบีเต็นว่าใครได้บ๊วยเนี่ยต้องจ่ายเบียร์ผมถาดหนึ่งนะครับ ก็มีคนจ่ายเรียบร้อยแล้ว
น้องบีอยู่ น้องบีอยู่ไง
แต่ด้วยใจครับด้วยใจรักก็มีอะไรผูกพันกันก็ขอเชิญตัวแทนสองทีมมารับทีมละ500 บาทจากผมครับ
เอาละก็ทางด้านเด็กสนามกลางแล้วก็บีวีเต็น
บีบีเต็น เดี๋ยวให้คุณพ่อมอบครับ
เชิญที่สนามครับ เด็กสนามกลางบีวีเต็นครับ ไปที่สนามด่วน
ภายใน30 วิไม่มาถือว่าสละสิทธิ์
เอามาที่
ก่อนที่จะมอบให้พี่โม่ดูแลมอบถ้วยแชมป์ต่อ
ตรง ครับผม
พยายามพี่ผู้จัดการก็ตัดต่อให้เต็มที่เลยครับ
ครับผม อันนี้บรรยากาศครับที่มาเสริมเติมด้วยความมีน้ำใจของท่านรองต้านะครับ
พ่อมอบเลยครับคุณพ่อ
ที่สนามแห่งนี้เป็นกันเองที่สุด
มอบให้ผมแล้ว ไปแบ่งกันนะครับเด็กสนามกลางมาแล้ว
นะ500 บาทครับเวทเสียบีครับ
ก็เร็วๆนี้พี่โม่เราก็ทางเพื่อพัฒนามุกก็ทางมาดามน้อยรับประสานมาผ่านเสียดิวไอ้น้องดิวกับน้องตองมาก็จะมีรายการที่
ฮะ ครับผม
ต้องมาสู้ดีนะ39 ถึง 44 3ท่านแล้วก็
เหรอครับ
45 ขึ้นไป 3 ท่าน
แล้วทีมกี่ทีม
ได้ 6 ทีมครับเตะทั้งหมด10 แมตช์ครับ
โอ้โหที่มากกว่าตัวนี้
ครับเตะ10 แมตช์ยาวไปครับเสาร์อาทิตย์ ครับตบมือให้2ทีมด้วยครับหวังว่ารายการต่อไปคงไม่บ๊วย
ขอบคุณกับทางด้านเด็กสนามกลางและก็บีบีเทนด้วย ขอบคุณท่านเหล่าต้าครับมอบปัจจัยให้
ครับเชิญพี่โม่ต่อเลยครับ
และก็ณโอกาสนี้สิ่งที่คุณรอคอย ทีมที่ได้แชมป์ครับแข่ง8 แมตช์ได้21 แต้ม และก็เป็นอันดับหนึ่งของทัวร์นาเมนต์โนรีบาดาลลีก ทีมนั้นคือโพนสว่างเอฟซี เอาเงินนะพร้อมด้วยกิตติยศด้วยนะครับพร้อมเงินรางวัลอีก 8,000 บาทพร้อมเครื่องดื่มที่มีฤทธิ์แอลกอฮอล์และก็ประกอบการสนทนาอีกหนึ่งถาดครับสำหรับแชมป์ขอให้คุณเสพสุขกับแชมป์โนรีบาดาลลีกในณโอกาสนี้ได้เลย
อ่ะเบ็ดกดเห็นไหม กดเห็นเด้อ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวนะ บาง8,000เนี่ยนะถอยอีกหน่อยนึงโอเค เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวโอเคครับ 1 2 3อ่ะเย่อะไรไหมครับอ่ะ 1 2 3
สำหรับสนามสมาร์ทซ็อกเกอร์ท่านรองต้า พันตำรวจเอกกิตเตชิตบำรุงนะฮะแล้วก็ผู้จัดการแดวเลขาเบศแล้วก็ขอบคุณที่มันดุดัน แล้วก็ไร้ขีดจำกัด ลงไว้นิดหน่อยอันนี้ขอบ
1 2 1 2 3 3 หนึ่งสองสาม หนึ่ง
ไปนั่นได้เป็นบ่าว
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม สองสาม หนึ่งสองสามสองสามหนึ่งสองสองสาม หนึ่งสอง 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 สองสาม หนึ่ง สองสาม
หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง